กันนี่เห็ด
เห็ดกอเลี้ยงกันเลย
มึงแน่ล่ะ เห็ดกออยู่น้ำกันหาดอกเลย นี่
เอาเก็บเก็บเก็บ
โอ้ย นี่เดี๋ยว
อืม เห็ดกออีกสองดอก อุ้ยสามดอกอยู่นี่สามดอก นี่นี่สามดอกต้น อุ้ยสามดอกงามๆเลยครับ แล้วก็มีอีกอีกสองดอกอีกสองดอกเออนั่นละจังว่าพออยู่นั่น
ดอกนึงพุ่นดอกนึง พุ่นพุ่นพุ่น
โอ้บุญ อุ้ย อยู่กลางเดินเลยเห็ดก่อแดงกลางเดินเลยพี่
ถอนขึ้นน้ำเนี่ยมันสิลง
ดอกงามๆเลยครับพุ่น โอ้พี่พี่พี่ก็มีพี่ก็มี นี่นี่ ครับเห็ด เห็ดก่อแดงอีกดอกครับ บังใบไม้ อ่านี่นี่เห็ดก่อ นี่มาไปไกลๆเห็นเลยว่าสันว่า นี่นี่โอ้เป็นหมูเลยครับ
สามดอกเลย
สี่ดอกสี่ดอกครับสี่ดอก
สี่ดอกห้าดอก อยู่น้ำกันเลย
โอ้ หมูสี่ดอกเลยบานเห็ดก่อ อืม โอ้ดอกกำลังงามๆ
ดอกกำลังพองามๆค่ะสี่ดอกอยู่น้ำกันเลย เห็ดหยังอ่ะ
นี่เห็ดถ่านเห็ดถ่าน
โอ้เห็ดถ่านอยู่น้ำกัน
อืม นี่เห็ดก่อ
น้ำกันคือว่าเห็น
อืม
นี่มันก็ติดกันอยู่นั่นสอนกันเนาะ
อืม <laughs> ดอกกำลังจีงามๆ เห็ดก่ออีกสามดอก ดอกนี้แม่งกินแล้ว เห็ดก่อเห็ดก่อ
ตัวเป็นหมูเลย
เห็ดก่อเป็นหมูเลยสามดอกโอ้เลี้ยงกันสี่ดอกต้นห้าดอกคน
สี่ดอกสี่ดอก ห้าดอกน้อยน้อย
ห้าดอก ห้าดอก
นี่
เลี้ยงกันเลย
ห้าดอกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายทำนิ่งกัน
เออเออนี่แม่ปลาทมมึงเนี่ย
เดี๋ยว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 เอาเก็บไป
เออนี่โอ้ได้ห้าดอกเลยบาน นี่เห็ด
เห็ดก่อเลี้ยงกันเลย
มึงแน่ล่ะ เห็ดกออยู่น้ำกันหาดอกเลย นี่
เอาเก็บเก็บเก็บ
โอ้ย นี่เดี๋ยวเก็บว่าท่านเหมิดอยู่ เบิ่งในร่างนั่นเออนั่นจีหนึ่ง
นี่กีหนึ่งนี่กีหนึ่ง
นั่นละเอาคืนแน่นั่นจีหนึ่ง
โอ้ยมันก็น้อยโพดกีน้อยโพด โอ้ นี่กีหนึ่ง
เออหาเบิ่งหน่อย
นี่ เห็ดตองครับ เห็ดเผิงตอง เห็ดนาแลครับ เห็ดนาแลครับ ดอกงามๆครับนี่อีกดอกหนึ่ง สองดอกงามๆครับมาเลยเห็ดก่ออีกครับอยู่ใต้ใบไม้นี่ครับ อีกดอกครับ
ไปล่ะ
แดงๆงามๆไหมเออ
เก็บดอก ดอกนั่งพญาลุงก็สองดอก
อีกดอกนึงครับเห็ดก่อ กำลังเกิดน้อยๆ นี่นี่ครับเห็ดก่อกอแดงกอแดง
สามดอก
สามดอกสามดอก
เอาเห็ดอันนี้ก่อน
โอ้ยขุบเห็ดคนทั้งสละ
โอ้ยเห็นอยู่ นี่นี่
สามดอกสามดอกเห็ดก่อแดง
สามดอกอยู่น้ำกัน นี่
ก่อแดงก่อแดงมากครับ เห็ดไข่เขียวครับ นี่เห็ดไข่เขียว ดอกงามๆเลย โอ้ยขาหัก ดึงขึ้นขาหักก่อน เห็ดก่อแดงอีกดอกนึงครับงามๆครับ เห็ดก่อแดงดอกงามๆเลยบ้านี้ ดอกงามๆเลยครับก่อแดง เห็ดก่ออีกดอกนึงครับกำลังตุ่มๆกำลังพ่นดิน
งามแท้
ดอกตุ่มๆงามๆเลย เห็ดงาม
เอาใช้เองที่สองดอก
ใส่ใส่ใส่ปาด ดอกงามๆเลย
สองดอกอยู่น้ำกัน
โอ้นี่สองดอกสองดอกงามกันเลยเห็ดก่อ เห็ดก่อแดงครับเห็ดก่อแดง ดอกงามๆเลยนี่ดอกนี่งามครับ ค่อยไงค่อยไง พูดน่ะ ปาดงามครับ
พอกันจังสี่แล้วจังได้หลาย
ปาดคนหมานพ่อเห็ดก่ออีกแล้วครับ พ่อเห็ดก่ออีกแล้วพูดน่ะ ดอกงามๆคือเก่าครับพูดน่ะ ปาดกำลังพ่นดิน กำลังพ่นดิน ดอกงามๆอีก เห็ดก่ออีกสองดอก อุ้ยสามดอกอยู่นี่สามดอก นี่นี่สามดอกต้น อุ้ยสามดอกงามๆเลยครับ แล้วก็มีอีกอีกสองดอกอีกสองดอกเออนั่นละจังว่าพอนั่น
ปุ่นปุ่นปุ่น
โอ้ปุ่น อุ้ย อยู่กลางเดินเลยเห็ดก่อแดงกลางเดินเลยพี่
ถอนขึ้นน้ำเนี่ยมันสิลง
ดอกงามๆเลยครับปุ่นโอ้พี่พี่พี่ก็มีพี่ก็มี นี่นี่ เอาดอกนั่นเก็บไปน่ะ
เก็บไปดอกอยู่หันสองดอก
เก็บแล้วนี่ดอกอยู่หันเก็บไปนี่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 แม่นี่แม่
เก็บเอา
นี่นี่นี่
โอ้นี่นี่นี่มันปูยุขึ้นจังซี่ล่ะนั่น
โอ้นี่โอ้
มันขึ้นน้ำดินจังซี่ล่ะ
เห็ดก่ออีกดอกหนึ่งครับสองดอกสองดอกครับ เห็ดก่อสองดอก ก่อแดงน้อยครับ ก่อแดงน้อยสองดอก
เอาตายเอาข่อยเฮ็ดอันนี้ก่อน
โอ้
เอา
เห็ดถ่านครับเห็ดถ่านสองดอกงามๆเลยครับเก็บเอาเก็บเอา
บูเฮ็ดทานเดี๋ยว อยู่น้ำกันเลยเดี๋ยวเด้อ
บ่ต้องยกมา
เออพูดน่ะ
เก็บเอาอีกเก็บเอาอีก
เห็ดถ่านบ่
เนียนเห็ดถ่านพุ่นน่ะ
โอ้งามผุนสามดอกนี่นี่จีมันโอ้ยจีหักจ้ะ
ดอกงามๆเลยครับ จีกำลังเกิดก็มีโอ้ดอกงามๆเลยครับ
นี่ พูดน่ะ พูดน่ะ
เห็ดเผิงนกยูงครับนี่ เผิงนกยูงเผิงนกยูง ดอกกำลัง
พ่อดอกบักใหญ่เห็ดหนูก็ว่ามัน
ดอกงามๆเลยครับ
เลยบ่
ได้ ใส่ใส่ โอ้
ที่น้อยๆนี่นะ
เห็ดนกยูง
ยังได้ใจเห็นได้
ตาดีได้ผู้มันตาดี
ตาดีอีหลีวะ
นึงนั้นน้อยๆนึงก็เดี๋ยวเห็นไหม
อืม
นะ
ตาดีคัก
อืม
น้อยๆนึงก็ได้
มันกันน่ะ ใช่ใช่ แม่นแม่นเห็ดถ่านหมดอ่ะโอ้เป็นหมู่เลยนะ
ค่ะ เป็นหมู่เออว่าหันเอิ้นว่าสิเอิ้นเจ้าไปเบิ่งอยู่
โอ้ย แม่นเห็ดถ่านคือกัน อ่าเป็นหมู่เลยบาน เห็ดเผิงนกยูงอีกดอกนึงครับนี่ อยู่เงาไม้คือเก่าครับ เงาไม้คือเก่าเลยดอกงามๆเลยครับ เห็ดก่อแดงอีกครับเห็ดก่อแดง ดอกงามเลยครับ อืมจะไต่เงาไม้ดิ ครับงามเลยครับ แข็งๆคือเก่าแล้วครับ <laughs> มึงนั่ง นั่งเศร้าเมียครับนั่งพักผ่อน
เอานี่ เอานี่
มึง มึงตาเห็ด
อืมได้กันทุกคนอยู่
นี่แต่เห็ดก่อแดงครับส่วนมาก
เห็ดถ่านเห็ดก่อแดง
ดูนะ
มันแข็งดีเนาะ
ดอกบักใหญ่เห็ดถ่าน
เวอร์เวอร์อยู่ ตัวนั้น
มึงมึงครับมึงอันเห็ดเกิดแปลกๆครับเกิดอยู่ในเงาไม้เลย เห็ดก่อแดง พุ่นน่ะ เกิดถึงเงาไม้เลยพุ่นน่ะ
ผู้เห็นกับแปลกๆคือกัน
พุ่น ต้นไม้เด้อครับนี่พุ่น โอ้ต้นกระย่อม
มีหอดเห็ดขอกไข่มีหอดเห็ดขอกไข่ข้างในงามค่ะป้า
ต้นกระย่อม นี่ ใช่
ลุงมีหอดเห็ดขอกไข่
โอ้นี่นี่มีมีหอดเห็ดไข่ขาวครับพุ่น
อืม
มันอยู่ในโพน มันอยู่ในเงาไม้ไหม โอ้เกิดแปลกๆ
ดอกงามค่ะ เออคักแท้ อืมเห็ดอันนี้
เห็ดกอครับโอ้ยเห็ดกอกำลังเกิด กำลังเป็นตุ่มไหมเห็ดกอไหม นี่นี่กำลังเป็นตุ่มอยู่ โอ้ กำลังเป็นตุ่มขึ้นนิดหน่อยนึง
ครับนี่คือผลงานมื้อนี้เนาะครับเห็ดก่อแดงเนาะครับ หลายแต่เห็ดก่อแดง ในแกงหม้อใหญ่เติบครับนี่ก็ในตาอีกสองตาครับ หลายแต่เห็ดก่อแดงครับกับเห็ดถ่านนี่เห็ดถ่าน ครับก็ได้หลายอยู่ครับ สมเด็จไปเก็บเห็ดก่อแดงอยู่ครับมื้อนี้ไปหลายคนนะครับ ได้หลายอยู่ ได้พูดละ เป็นตาหมดแล้วครับ